สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกมะลิหอมค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 35 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ8 เซนติเมตรครึ่งแล้ววางลงไปเลยนะคะ พับได้แล้ววางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาคือเส้นที่2ค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่3ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่4จับตรงรอยพับ สอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ สอดลงมาค่ะ ขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เราบิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ เราสอดลงไปที่ฐานปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้เส้นที่4ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมา เราบิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เริ่มจากเส้นนี้ เส้นที่ชี้มาทางด้านซ้าย เอาเส้นนี้หลบมา เราจับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะเนี่ยค่ะ ม้วนให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ แล้วดึงขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วให้นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ให้เป็นวงกลมนะคะ นำเส้นริบบิ้นปลายเส้นริบบิ้นขึ้นมา เราสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ แล้วดึงขึ้นไปค่ะ นำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3เส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ วนรอบปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ตรงให้ตรงกลางเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ แล้วดึงขึ้นไปค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เราสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสุดท้ายเส้นที่4ค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ แล้วดึงขึ้นไปค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ ให้พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราชี้มาทางด้านซ้ายค่ะ นำกลับมาทางด้านขวาค่ะ พับที่ปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะนี่นะคะ ต่อมาค่ะเส้นที่2พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายนะคะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านขวาค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้มาทางด้านขวา ให้เราพับปลายกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ให้เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะนี่นะคะดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ สองกลีบดอกแล้วนะคะ ต่อมาค่ะกลีบดอกที่3กลีบดอกที่3นะคะ คือเส้นนี้นะคะให้พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางด้านซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางด้านขวานะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะใต้ล่างกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ให้นำกลับมาทางด้านขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ครบทั้งหมด4เส้นแล้วนะคะ เราตกแต่งให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4มุมค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ